ยาด้วยครับ
สวัสดีครับน้อง
ครับผม
ขออีกรอบ เป็นไงครับ เกมวันชกวันนี้
เอาสัมภาษณ์สัมภาษณ์ไม่ได้จะกินข้าว
เหนื่อยครับ เหนื่อยอยู่ครับ
อืม พอใจกับผลงานตัวเองไหม
ไม่เท่าไหร่ครับหมดอยู่ครับต้องซ้อมหนักกว่านี้ครับ หมด
ยกสี่เกิดอะไรขึ้นน่ะ เห็นยืนช็อตอยู่พักหนึ่งครับ
ที่ โดนต่อยท้องครับ
อืม
หมดอยู่ครับ
หมดหมด โดยรวมพอใจกับผลงานตัวเองไหม
โดนต่อยท้อง ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ ยังต้องซ้อมหนักกว่านี้ครับ
เอามาแก้ฝั่งนี้
วันนี้ซ้อมไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่ครับ
ตามเลยสิ
อืม ไปข้างในไหมเราไปข้างในดีกว่า
ครับผม
ไปไป
ไปข้างในแป๊บ
เออนะ
นี่มันเสียงดังครับ
เรานั่งข้างในกันครับ
ไปนู่นเลยเออเอาไปเลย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 หมดเกลี้ยงเลย
หมดครับหมดยังครับ
กี่ไฟต์แล้วที่เราไม่ชนะเลย
ประมาณห้าไฟครับ ไฟนี้ไฟแรกครับ
ห้าไฟต์ วันนี้ก็ทำสำเร็จแล้ว
ปีหนึ่งครับ ไม่เคยชนะเลยครับเพิ่งชนะ
ปีหนึ่งไม่เคยชนะกันเลย
ครับ ไฟแรกของปีครับ
ไฟต์แรกของปีประเดิมพศใหม่ด้วย
ครับผม
เห็นผู้ชกเราบอกว่าถ้า
กล้องนะมองกล้องมาไหมเออ
ถ้า ถ้าถ้ามีโอกาสเขาอยากจะแก้มือเรามีความคิดเห็นเป็นไง
ครับผม ได้ครับได้ครับ
น้ำหนักไหนครับ
น้ำหนักนี้นะร้อยยี่สิบเอ็ดร้อยยี่สิบสองได้ครับ
เออเขาบอกว่าน้ำหนักนี้ก็ใหญ่ไป
ครับผมก็
ถ้าน้ำหนักร้อยยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองก็น่าจะสู้กันได้สนุกกว่านี้
ครับผมยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดได้อยู่ครับ
วันนี้มีอาชีพเท่าไหร่ครับ
วันนี้มีมือหนึ่งครับจากลูกพี่ครับผม
หมื่นหนึ่ง โอ้แต่ว่าต่อยสนุกดูเดือดสมชื่อเลยมัจจุราช
ครับผม
ฝากถึงแฟนคลับ FC หน่อยครับ
ครับผมฝากติดตามผลงานด้วยครับไฟต่อไปต้องดีกว่านี้ครับ ครับผม
ครับผมน้องวันนี้ก็ยินดีด้วยครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
ครับผม
เนี่ยตีที่เด็กเก้าเก้าให้ไก่อาชีสองตัว
อาชีไก่มาไก่จีครับ
มีมีอาชีพอ๋อนอกจากเงินเป็นไก่ด้วยใช่ไหม
ครับจากเฮจี
เป็นไก่ด้วยเนี่ยเนี่ยตีให้ไก่สอง
ไก่สายพันธุ์ไหนครับ
ไก่
ตัว
ลูกไอ้ยอดมงคลครับ
อืม
ลูกพอแกให้มาสองตัวครับ
โอ้ได้อาชีพทั้งไก่ทั้งเงินเลยครับ
ครับผม
ผมก็ยินดีด้วยครับน้อง
ครับผม
ครับผมขอบคุณครับนี่ก็เป็นบรรยากาศผู้ชนะ
ให้กินกันหน่อยลูกผมไม่บ้าน
ชนะแล้ว
เรียนโค้งร้อยวันร้อยตัววันร้อยตัวไม่มีใช่ปะร้อยตัวเดียววันการหมุนร้อยเจ็ดสี่เอาเบอร์ไปเลยที่มาเมื่อกี้ร้อยลำตัวนะแดงทุกเลย
อืม
มึงแต่ที่เขามันมึงต่อยตัวปั๊บต่อยปั๊บปั๊บอัดลำตัวที่เล็กวันนะไม่ตามเราเขาหลายต่อยเขาทุกเลยอะไรเดียวมึงงงไหมต่อยทุกเลยอะไรเดียว
น้องครับ เป็นไงบ้างครับกี่มาชก
ทำมาเกลี้ยงเลยหยุดหยุดไปเป็นปีเลย
อืม ยกสี่ก็ทำท่าเร่งเหมือนจะแซงแล้วนะ
ครับ
เกิดอะไรขึ้นครับ
หมดนะ
อ๋อเร่งจนหมดหรือว่าไง
หยุดหยุดนานเกิน
อืมกี่เดือนแล้วครับหยุดกี่เดือน
เป็นปีครับ
เป็นปี
ครับ
ปีกว่านี้กลับมาไฟต์แรกเลย พอใจผลงานไหมกลับมาไฟต์แรก
ยังไม่เท่าไหร่ครับ
อืมแล้วสภาพร่างกายเป็นไงบ้างครับ
ก็เริ่มดีขึ้น
ดีขึ้น แล้วน้ำหนักเวทนี้เป็นไง
เอ่อเสียเปรียบอะ
จะเปรียบเรากลับมาครั้งแรกเวทมันใหญ่ไป
ครับ
มีโอกาสอยากแก้มือไหมกลับมาเคลื่อนไหว
อยาก อยากแก้มือ
ร่างกาย น้ำหนักไหน
เอ่อประมาณร้อยยี่สิบเอ็ดร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบเอ็ดก็มีโอกาสอยากอยากแก้มืออีกสักไฟต์หนึ่ง
ก็
โดยรวมก็ยังไม่พอใจผลงานเท่าไหร่ ร่างกายอะโอเคยังคิดว่า
ยัง
ไฟต์นี้ห้ายกมัน
หมด
ยังยังมีหมดให้เห็นอยู่
เร่งเร่ง เร่งไม่ขึ้นเลย
อืมเร่งไม่ขึ้น
ครับ
แต่ว่าได้ขยับไปไฟต์นึงแล้ว ไฟต์หน้าน่าจะดีกว่านี้
ครับ
วันนี้ก็ทำให้สำเร็จคนให้กำลังใจเราเยอะเลย ฝากถึงแฟนคลับ FC ที่ติดตามเชียร์เราไฟต์ต่อไปนะครับ
ว่า เพื่อนกับวันนี้ขอโทษครับทำทำที่ได้ผิดหวังเพื่อนหน้าเอาใหม่ครับ
ครับผมเนาะเป็นกำลังใจให้ครับผมครับ สู้ๆครับผมขอบคุณครับโอเคครับเป็นประมาณนี้ผมไม่ให้เลย.